สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวไพ่ชุดใหม่ชุดนี้กันนะคะ Soul Sparkle Tarot จิตวิญญาณที่เปล่งประกายนะคะ มาดูความสวยงามของไพ่ชุดนี้กันนะ คือเราลองเปิดดูแล้วแหละ แล้วก็พบว่ามันสวยมากทุกคน มาดูกัน ซึ่งผู้สร้างนะคะ มีจำนวนไม่มากนะชุดนี้ กล่องแข็งแรงนะคะ เป็นแบบนี้ เป็นไพ่สะสมค่ะทุกคน สวยงาม กล่องเข้ากับผ้าวันนี้มาก มาดูกันนะคะ กล่องสวยนะคะ เป็น Infinity อยู่ด้านใน เขาก็จะมีคู่มือให้นะคะ คู่มือก็จะเป็น ดีมากเลยทุกคน คู่มือเป็นภาพสีนะคะ เป็นภาพสีนะ ซึ่งความพิเศษของชุดนี้ก็คือ เขามีคู่มือภาษาไทยด้วย เราก็จะเก็บไปนะคะ โดยคู่มือภาษาไทยนะคะ จะเป็นการสแกน QR Code แล้วก็มีรหัสนะ ตรงนี้ให้นะคะ ทีนี้ ตัวไพ่ด้านหลัง ซึ่งเราเข้าใจว่ากระดาษความหนาของกระดาษเนี่ย มันน่าจะประมาณ 400 ได้ 400 กรัม หนานะทุกคน หนา วันนี้จะไปเร็วนะคะ ยังไม่ลงรายละเอียดเนาะ คลิปนี้จะเป็นรีวิวแค่ภาพ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูรายละเอียดกัน มาเริ่มกันเลย The Fool นะคะ คือเสียดายตรงที่มันไม่เต็มขอบ แล้วก็มันจะมีขอบดำ แล้วก็ขอบสีขาวนะ จริงๆเราชอบขอบดำอะ แต่ว่าตอนที่สั่งอะค่ะ ไม่มีขอบดำ สวยนะ แต่ว่าเสียดายมันไม่เต็ม The Fool คือชุดนี้อิง Rider Waite นะคะ แล้วก็ไพ่ส่วนใหญ่ที่เรา รีวิวเนี่ย อิง Rider Waite แทบทุกวันเลย เพราะว่า ชอบความหมาย ที่มันยังคงความเป็น Rider Waite นะคะ Magician The High Priestess The Empress เป็นความเป็นแม่ยังมีสัญลักษณ์ของดาวศุกร์ แล้วก็ต้นข้าว นะ The Emperor ผู้ควบคุม โชคชะตา ของตัวเอง ความยิ่งใหญ่ สวยงาม The Hierophant ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวยงาม The Lovers ไพ่คู่รัก The Chariot Sphinx ขาวดำ ความแตกต่าง ก็ยังเป็น Rider Waite นะคะ สวยงามเนาะ Strength เป็นผู้หญิงนั่งนะคะรูปนี้ Infinity สิงโตหน้าดุนะ The Hermit Wheel of Fortune Justice Justice คือผู้หญิงนะคะทุกคน The Hangman ภาพสวยมาก เป็นภาพอาร์ตที่แบบ ไม่ซื้อไม่ได้ชุดนี้ อยากสะสม Death ค่ะ เป็นเดทแบบ มี ภาพที่แตกต่างจากหลายๆชุดเหมือนกันเนาะ เดทความ สิ้นสุดการเปลี่ยนแปลง Temperance The Devil ไพ่ปีศาจนะทุกคน The Devil ไพ่ปีศาจพันธนาการ เจ้ากรรมนายเวร The Tower The Star The Moon แต่พระจันทร์ยิ้มเนาะ สัญลักษณ์ก็ครบโดดเด่นสอง หมา สองตัว แล้วก็ตัว ผู้ สัญลักษณ์ของเขายังคงโดดเด่น The Sun พลังงานเด็กความสำเร็จความสดใส ภาพสวยมากๆ อาร์ตมาก ซึ่งความหมายเราก็ใช้ความหมายอิงไรด้วย Judgment Judgment The World หนึ่งไม้ มีไฟ ไฟรุนแรงด้วย พลังงานธาตุไฟ ไพ่ไม้นะคะ สองไม้ ไพ่ของการติดต่อสื่อสารก็ยังมีรูปโลกอยู่นะ สวยงาม Three of Wands สามไม้ ก็ยังมีเรือ ติดต่อค้าขาย รอคอย นะคะ Four of Wands ไพ่สี่ไม้ สี่ไม้รูปนี้จะเป็นผู้หญิงผู้ชายแสดงถึงความเป็นครอบครัว คู่รักที่มั่นคง สวยงาม ไพ่ห้าไม้ ไพ่ของความ ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกัน หกไม้นะคะ มีช่อมะกอก ชัยชนะความสำเร็จ เจ็ดไม้ การต่อสู้ฝ่าฟัน ชอบ สีของเขามากๆเลย เล่นสีได้แบบดีมาก แปดไม้ พุ่งทะยาน การติดต่อสื่อสาร ความรวดเร็ว มีไฟลุกโชย นี่ แปดไม้เท้าค่ะ เก้าไม้ Nine of Wands ยัง มีผ้ารัดหัวของเขาอยู่ แสดงถึงความเหน็ดเหนื่อย การอยากพัก การต่อสู้ ไพ่10ไม้ การแบกรับภาระหน้าที่ กำลังเดินขึ้นบันได แสดงถึง งานที่หนักที่เหนื่อย Eight of Wands เด็กถือไม้ มีไฟลุกโชน ไอเดียความคิดสิ่งใหม่ๆ Nine of Wands อัศวินไม้ มุ่งมั่นมากๆ การเดินทางความมีไฟ สวยงาม Queen of Wands ราชินีถือไม้ มีแมวด้วยนะทุกคน ชุดหลักไรเดอร์เวทก็จะมีแมวสีดำนี่ยังมีแมวสีดำอยู่ ทานตะวัน King of Wands ราชาไม้เท้า ไพ่ถ้วย พลังงานธาตุน้ำ หนึ่งถ้วยนะคะ เป็น มีมือ ขึ้นมาจากน้ำ สวยงาม ความรัก Two of Cups พบรัก มีความรัก มีความสุข พบคู่ Three of Cups การเฉลิมฉลอง โทนสีสวยมาก Four of Cups มีถ้วย เหมือนเขาพยายามที่จะเอาถ้วยนี้นะ สามถ้วยนี้มันล้มไปแล้ว โอกาสดีๆเหมือนเขากำลัง รับโอกาสดีๆจากใครสักคน นะ ห้าถ้วย เศร้าซึม เหงา จมดิ่งกับความรู้สึกเดิมๆ ตัวหนังสือของเขาก็ สังเกตไหมทุกคน มันเป็นภาพแบบ มีมิติอะ หกถ้วย ความรักในวัยเด็ก รักในวัยเรียน รักต่างวัย คิดถึงอดีต ความหลัง เจ็ดถ้วย มีงู หลายสิ่งหลายอย่าง มีตัวเลือก แปดถ้วย เดินหันหลังให้แล้ว แล้วก็กำลังเดินจากไป เก้าถ้วย ดูผู้ชายคนนี้ พึงพอใจมาก นั่งกอดอก 10ถ้วย ความรักครอบครัว สวยงาม เด็กถือถ้วย แต่ไม่มีปลาโผล่เนาะ เป็นการ เริ่มต้น โอกาสดีๆในเรื่องของความรัก Nine of Cups Queen of Cups King of Cups เป็นคิงที่เหมือนผู้หญิง เนาะ ไพ่ ดาบนะคะ ธาตุลม มีความเป็นสี สองดาบ ข้างหลังเป็นน้ำที่เชี่ยวกรากชัดเจนมาก สามดาบ สวยนะสามดาบใบนี้ สี่ดาบ ช่วงเวลาของการพักฟื้น ห้าดาบ การทะเลาะเบาะแว้ง หกดาบ เดินออกจากปัญหา ไพ่ของการรอคอย เจ็ดดาบ เขาแบกไปแค่สามดาบ เหลือไว้สี่ แปดดาบค่ะ ยังเป็นพันธนาการตัวเองอยู่ เก้าดาบ ความเครียด กังวล ซึมเศร้า นอนไม่หลับ เก้าดาบ 10ดาบ ความทุกข์ใจทุกข์กาย ทุกข์จนถึงที่สุด เด็กดาบ ฉลาด มีความดื้อ เอาแต่ใจ แบบเด็กๆ อัศวินดาบ ใจร้อน รวดเร็ว ราชินีถือดาบ ดาบตั้งตรงมาก ตรงไปตรงมา กล้าหาญ เด็ดเดี่ยว รักความยุติธรรม ราชาดาบ เด็ดขาด สติปัญญาดี ผู้ชายคนนี้ก็ นิ่งๆ ฟาดๆเหมือนกันนะ ถัดมา ไพ่ธาตุดินนะคะ 1 เหรียญ ไพ่2 เหรียญ 2 เหรียญ 2 มือ ไพ่3 เหรียญ มุ่งมั่นตั้งใจมากๆ สองมือของเขา 4 เหรียญ ความนิ่ง มั่นคง ยึดมั่นถือมั่น หวงแหน 5 เหรียญ ความขาดแคลน ความยากจน การถูกทอดทิ้ง สวยงาม 6 เหรียญ การให้ มีตาชั่ง ความยุติธรรม เป็นคนใจดีเนาะ 7 เหรียญ ว้าว เหรียญแบบเด่นชัดมากๆ 7 เหรียญ การลงทุน ไพ่8เหรียญ ไพ่ของการพัฒนาความมุ่งมั่นในการ หาเงินหาทอง ผู้หญิง9เหรียญ สวยมาก ผู้หญิงที่มีความสุข มีความโสด มีอิสระอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว สวยมาก 9เหรียญชุดนี้ มีความสุขได้ดูภาพสวยๆ 10เหรียญ ครอบครัว ความมั่นคง มีน้องหมาด้วย เด็กถือเหรียญค่ะ เขานั่งทับหนังสือเลยนะทุกคน มีความรู้สติปัญญาดี เก่งในเรื่องของ ตัวเลข การค้าขาย การหาเงินหาทอง อัศวินถือเหรียญ นี่ก็มีความมุ่งมั่น ในเรื่องของ การสร้างความมั่นคง ราชินีถือเหรียญ สวยงาม ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ ความร่ำรวย ผู้ชายที่รวยที่สุด ความนิ่ง นิ่งที่สุด สวยงาม จบไปแล้วค่ะ มีการ์ดพิเศษให้ด้วยนะทุกคน เป็นการ์ดพิเศษจาก ผู้สร้างไพ่ชุดนี้ สวยงามมากๆ สวยงาม เสียดายมันไม่เต็มขอบ แล้วก็เสียดายที่ไม่ได้ขอบดำ แต่ก็คุ้มค่าที่คู่ควรค่ะ เราว่าคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้ามีโอกาสก็จะมาแบ่งปันความหมายของไพ่ชุดนี้ กับ keyword สั้นๆเนาะ จะได้เป็นการทบทวนไปในตัวด้วย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจอยาก หาความรู้แล้วก็ ทบทวน ดีๆ สาระดีๆกับ keyword ไพ่ยิปซีนะคะ ก็สามารถกดติดตามได้นะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ